เดินแล้วเสียวแป๊บ เดินแล้วมันเจ็บมาก ไปรักษาทุกที่แล้วอะ เราก็มาลองเหมือนกัน แต่มันดีขึ้นน่ะ
แม่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ แม่ชื่อแม่สวัยโพนินค่ะ
ค่ะ
อายุทยาค่ะ เวลาเดินแล้วเสียวแป๊บแป๊บ ไม่รู้จะเดินท่าไหนอะ เวลาเดินยกขาทีมันก็เสียวเสียวอะ มีมีอาการปวด เป็นปีก็ไปนวดไปอะไรอะ ไปรักษาไปอะไร หายากินลำบาก <laughs> เพราะว่ามันปวด อ่า ข้างขวา ตอนโทรมาที่เนี่ย ข้างซ้ายเริ่มมีปวดข้างขวามาก ที่เราเดินอ่ะ ช่วงเราเดินอ่ะ มันเดินแล้วมันจะแป๊บแป๊บมาตลอดไง เดินทีแป๊บที
ค่ะ
จนแบบว่าเหมือนไม่กล้างอเข่าอ่ะ ต้องเดินใสๆไปอ่ะ
ค่ะ
ใช่ที่ฉีดเข็มแรกอ่ะ ยังไม่รู้ พอเข็มที่สอง เออ มันเบาๆขึ้น มันเบาขึ้น
ค่ะ
ก่อนรักษาน่ะ มันเดินแล้วมันเจ็บมาก เดินเจ็บมาก แล้วก็เลย ไม่รู้จะมีตัวเลือกอะไร พอดีกลางคืนน่ะ นั่งดูโทรศัพท์ โอ้ย มีที่อย่างงี้ด้วย เราก็ไปรักษาทุกที่แล้วอ่ะ ไปโน่นไปนี่มา มาเยอะมาก แล้วทางนี้ก็ติดต่อติดต่อไป
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไหมคะ
ดีขึ้น เข็มที่สองก็จะจะทุเลาขึ้น เพราะเราก็ต้องดูว่าที่การรักษาของเรามันดีขึ้นไหม อยากบอกว่าถ้าไปรักษาคนที่ไปปวดเข่าเนี่ย จะไปรักษาที่นู่นที่นี่เยอะแยะมาก เพื่อต้องการให้เข่ามันหาย แต่พอเรามาเจออันเนี้ย อันเนี้ยเราก็มาลองเหมือนกันว่ามันดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้น แต่มันดีขึ้นน่ะ เจ้าหน้าที่ดี เอ่อ หมอใส่ใจ ถ้ารีบ ถ้าเป็นน่ะ อยากให้รีบมารักษา เพราะเข่าเนี่ยมันเป็นอุปสรรคการทำงานเลยค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะอุ๊ยน่ารักอ่ะ ชมชมหนูด้วยอ่ะ
<laughs>
ไม่ใช่เนาะ
เข่าของคุณให้เราดูแล ปรึกษาเราทันที HCS คลินิกรักษาโรคข้อเข่าเสื่อม